วันนี้เน่จะมาพาทำเมนูสมูทตี้ค่ะ เป็นสมูทตี้ vegan เนาะ เป็นสมูทตี้ที่ไม่ได้หวานมากนะคะ แล้วก็อันนี้คือสูตรนี้ทำขายได้เลย อันนี้ confirm สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็อยู่กับเมนูสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้นะคะเน่จะมาทำเมนูสุขภาพที่ทำง่ายๆที่บ้านค่ะ แล้วก็ทำขายที่ร้านก็ได้นะคะ วันนี้เน่จะมาพาทำเมนูสมูทตี้ค่ะ เป็นสมูทตี้ vegan เนาะก็คือเรียกว่าเป็นสมูทตี้ที่เราจะใช้กับผลไม้นั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นสมูทตี้ที่เราจะไม่ใช้นมนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเน่จะมาใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะเป็น Benefitt Soy Barista นะคะ Benefitt Soy Barista เนี่ยก็คือเขาเป็นนมถั่วเหลืองที่เรียกว่ามีความเข้มนะคะ มีความเข้มข้นสูง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเป็นถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีความมันมีความหวานเบาๆค่ะ แล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยนะคะ ก็คือเรียกว่าสำหรับคนที่แบบทานนมไม่ได้ หรือว่ารักษาสุขภาพก็เรียกว่าอันนี้ค่ะ เราเอามาทำเป็นเครื่องดื่มอร่อยๆที่บ้านได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะเน่ก็เลยอยากจะมาทำเป็นเมนูสมูทตี้เนาะ เพราะว่าหลายๆท่านก็ชื่นชอบเนาะ ก็เป็นแบบสมูทตี้ผลไม้ต่างๆทั่วไปเนี่ยค่ะ ก็วันนี้เน่จะมาทำเป็นสามเมนูนะคะ ก็คือจะมีสมูทตี้กล้วยหอมค่ะ แล้วก็อะโวคาโด แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ โดยที่เราจะใช้ Benefitt Soy Barista เนี่ยค่ะ เป็นตัวที่เราจะมาทำเมนูให้อร่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับเมนูแรกนะคะที่เน่จะทำค่ะ ก็คือเมนูสมูทตี้กล้วยหอมนะคะ หรือ banana smoothie ค่ะ แต่ว่าเราทำเป็นสไตล์ vegan เนาะเน่ก็เตรียมกล้วยหอมมาค่ะ นี่ค่ะ กล้วยหอมก็ขนาดไม่ถึงกับเล็กหรือใหญ่ไปนะคะ นี่ถ้าเทียบกับมือเน่ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เต็มเต็มฝ่ามือแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมโถปั่นมาเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาปอกกล้วยเลยนะคะ เอากล้วยใส่ทั้งลูกเลยค่ะอ่าเน่ก็ใส่ไปเลยนะคะ ทั้งลูกเลยค่ะ ดูมีมารยาทหน่อยก็หั่นกล้วยหน่อยนะ อ่าโอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาใส่ Benefitt Soy Barista ค่ะ เนี่ยใส่มาที่หกออนนะคะอ่าใส่เลยนะคะ เดี๋ยวจะแบบตกใจว่าแบบเมนูทำง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้สี่ออนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็อีกสองออนนะคะอ่านี่นะคะสองออนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ถ้าหากว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมากนะคะ ใส่เท่านี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง แต่ว่าถ้าหากว่าเราทำขายสูตรแบบขายแบบหวานปกตินะคะเนี่ยจะแนะนำให้เราใส่น้ำเชื่อมค่ะเนี่ยใส่น้ำเชื่อมลงมาหนึ่งออนนะคะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยคือเขามีความหวานของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็เราไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่แค่เนี้ยหนึ่งออนเนี่ยค่ะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วเราก็น้ำแข็งนะคะหนึ่งแก้วค่ะ อันนี้เป็นสูตรแก้วสิบหกออนนะคะ ถ้าหากว่าอยากได้สูตร ยี่สิบสอง ออนยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเน่จะมาแชร์ให้ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็มากดปั่นได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะเป็นไงคะสมูทตี้กล้วยหอมค่ะโดยที่เป็นสูตร vegan นะคะหรือว่าสูตรแบบดีกับสุขภาพด้วยนะคะไม่ต้องมีนมสดค่ะไม่ต้องมีโยเกิร์ตค่ะอ่า เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะง่ายไหมคะสำหรับเมนูสมูทตี้กล้วยหอมค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเน่มาทำเมนูต่อไปเลยนะคะ สำหรับเมนูต่อไปค่ะเดี๋ยวเน่จะมาทำเป็นเมนูสมูทตี้อะโวคาโดนะคะนี่เน่ก็เตรียมอะโวคาโดมาเรียบร้อยค่ะสำหรับอะโวคาโดนะคะเน่ก็จะใช้ครึ่งลูกนะคะก็ก็เป็นลูกย่อมๆมาค่ะไม่ใหญ่หรือไม่เล็กเกินไปนะคะแล้วเราก็ เอามาปอกค่ะนี่นะคะ ปอกเลยอะโวคาโดครึ่งลูกค่ะแล้วก็เน่ก็จะมาหั่นนะคะนี่หั่นใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ แบบนี้อะโวคาโดเรียบร้อยนะคะเราก็มาเท Benefitt Soy Barista ค่ะก็เน่จะใส่หกออนนะคะเหมือนกันเลยอันนี้เป็นสูตรสมูทตี้ง่ายๆนะคะหกออนค่ะนี่นะคะ นี่อันนี้สี่นะ แล้วก็อีกสองค่ะ นี่สองออน เสร็จแล้วค่ะด้วยความที่อะโวคาโดเนี่ยคือเขาจะเป็นผลไม้ที่แบบออกแนวมันๆเนาะหวานน้อยๆนะคะถ้าหากว่าเราจะทำเป็นสูตรขายปกตินะคะเนี่ยจะใส่น้ำเชื่อมค่ะที่หนึ่งออนครึ่งนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหวานมากหวานน้อยก็คือปรับเอาที่เราชอบได้อันนี้หนึ่งออนครึ่งนะคะอ่าใส่ลงไปเลย แค่นี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งหนึ่งแก้วง่ายไหม น้ำแข็งนะคะหนึ่งแก้วค่ะสิบหกออนใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาปั่นได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ อะโวคาโดสีที่ได้ก็จะมีความแบบว่าเขียวๆหน่อยเนอะนี่นะคะก็จะเขียวๆหน่อยนะคะก็เทลงไปได้เลยค่ะเห็นไหมได้ความหนืดด้วยนะสมูทตี้เห็นไหมคะสูตรนี้ อ่า นี่ค่ะ อ่ะเป็นไงคะเต็มแก้วพอดีเห็นไหมคะว่าทำง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนูสมูทตี้สตรอเบอรี่กันบ้างค่ะสำหรับเมนูสมูทตี้สตรอเบอรี่นะคะเนี่ยใช้สตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะก็คือหาซื้อได้ทั่วไปนะคะตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะหรือว่าถ้าหากว่าใครจะใช้เป็นสตรอเบอรี่สดเราทำทานที่บ้านใช้สตรอเบอรี่สดก็ได้นะคะช่วงนี้ก็หน้าสตรอเบอรี่บ้านเราอยู่เนาะก็อันนี้เนี่ยใช้มาประมาณสิบลูกนะคะเนี่ยเทใส่ลงไปเลยนะคะสิบลูก เสร็จแล้วค่ะเหมือนเดิมค่ะเนี่ยจะมาใส่ตัว Benefitt Soy Barista นะคะที่หกออนค่ะ ก็จะเป็นสูตรง่ายๆเลยเห็นไหมคะเราก็เปลี่ยนผลไม้ไปตามที่เราชอบอะค่ะ อ่าอันนี้นะคะ สี่ออนเทก่อนเลยเนาะนี่สี่ออนนะคะ แล้วก็อีกสองออนค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะเน่จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมเนี่ยเดี๋ยวเน่จะใส่ที่สองออนนะคะ ที่เน่ใส่สองออนเนี่ยเพราะว่าสตรอเบอรี่เขาจะเป็นผลไม้เปรี้ยว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มความหวานเข้าไปจะได้แบบเวลาที่ลูกค้าทานนะคะจะได้รู้สึกว่าแบบเออมีความเปรี้ยวความหวานแล้วมันก็อร่อยอย่างนี้นะคะ แต่ว่าหวานน้อยหวานมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็ปรับตามที่ตัวเองชอบได้เลย แต่ว่าอันนี้เน่แชร์เป็นแบบสูตรทำขายเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสูตรทำขายเราก็ต้องให้แบบว่าหวานตามที่ลูกค้าชอบอย่างนั้นนะคะอ่าแต่ก็ปรับได้เนาะ อ่ะอันนี้สองออนนะคะ น้ำแข็งค่ะหนึ่งแก้วนะคะสิบหกออน ใส่ไปเลย แล้วเราก็ปั่นได้เลยจ้า เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะว่าทำสมูทตี้แบบสุขภาพนะคะทำง่ายๆที่บ้านก็ได้เลยค่ะ อ่าไม่ต้องไปแบบเสียเงินเยอะๆแล้วเนาะ อ่ะเทใส่แก้วเลยเนาะ นี่นะคะอ่าเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ปิดฝานิดนึง นี่ค่ะ ปิดฝา อืม เรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะสตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะ แบบ vegan หรือว่าแบบสุขภาพนะคะทำง่ายๆเลยเห็นไหมคะ แล้วก็เน่มาแชร์เนี่ยก็คือเป็นการปรับตัวน้ำเชื่อมนะคะ ให้เป็นไปตามผลไม้ ก็เลยเน่เลยเลือกผลไม้มาเป็นสามแบบนี้นะคะ มีกล้วยหอมมีอะโวคาโดแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ น้ำเชื่อมที่เราใช้ไม่เท่ากัน เพราะว่าความหวานของผลไม้ไม่เท่ากัน แต่ว่ายังไงซะก็ไปลองชงไปลองทำตามสูตรที่แบบที่เราชอบนะคะ ความเปรี้ยวความหวานที่เราชอบเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเน่มาชิมให้ดูแล้วกันค่ะว่าตัวสมูทตี้กล้วยสมูทตี้อะโวคาโดแล้วก็สมูทตี้สตรอเบอรี่เนี่ยค่ะที่เน่ชงมาจาก Benefitt Soy Barista ค่ะ มาเป็นเมนูสมูทตี้ vegan เนี่ยอร่อยหรือว่าได้รสชาติเป็นยังไงมาชิมกัน อ่ะเดี๋ยวเน่ชิมแก้วแรกนะคะ ก็จะเป็นสมูทตี้กล้วยหอมนะจ๊ะ จะบอกเลยว่าคือแก้วนี้นะคะเป็นสมูทตี้ที่ไม่ได้หวานมากนะคะ แล้วก็ มีความหอมกล้วย มีรสชาติของกล้วย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความแบบเหมือนเป็นน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองที่แบบชัดเจนมากเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสมูทตี้ที่มีความมันๆ แล้วก็หอมๆหวานๆกล้วยอย่างเงี้ยนะคะ สูตรนี้ไม่หวานมากนะคะ เป็นหวานที่เน่ว่าเป็นหวานขายได้อย่างนั้นค่ะ คือเป็นหวานที่แบบว่า คือถ้าถ้าถ้าทำขายคือสูตรนี้เนี่ย ได้เลย อืม อืม น้ำเชื่อมใส่แค่ออนเดียวเองอะโห ถ้าแบบว่าจริงๆต้นทุนน้อยมากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูอะโวคาโดกันบ้างนะคะ อืม จะบอกว่าอะโวคาโดอร่อยมาก คืออะโวคาโดค่ะ เขาจะมีความมันของอะโวคาโดนะคะ แล้วก็มีความหวานที่ไม่ได้หวานเจี๊ยบค่ะ คือเน่เพิ่มน้ำเชื่อมถ้าสังเกตนะคะ ตอนที่ทำคลิป เพิ่มน้ำเชื่อมมาจากกล้วยหอมมาค่ะ ที่ครึ่งออน แล้วพอเรามาใส่กับผลไม้อะโวคาโดค่ะ มันทำให้กลายเป็นว่ามันเพิ่มความหวานขึ้นมา เพราะว่าเนี่ยว่าถ้าหากว่าเราใส่ น้อยกว่านี้มันก็จะเป็นสมูทตี้อะโวคาโดที่แบบจืดหน่อยอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือสูตรนี้ทำขายได้เลย อันนี้ confirm อ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นสมูทตี้สตรอเบอรี่ค่ะอืมเห็นไหมสีก็สตรอเบอรี่เลยเนาะ อืม จะบอกว่า อารมณ์เหมือนเรากินแบบสมูทตี้สตรอเบอรี่ธรรมดาเลยอะอย่างนี้เลย เออจริงๆ คือมันมีความเปรี้ยวความหวานความหอมความมันนะคะ คือแบบ ครบรสเลยอะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่ามันไม่อร่อยอะคือมันมันอร่อยมันเปรี้ยวมันหวานมันคือมันดีอะสดชื่นอย่างนี้นะคะอุ๊ยอันนี้สมูทตี้สตรอเบอรี่นี่คือแบบดีมาก ถ้ายังไงแล้วเห็นไหมคะว่าเราสามารถทำเมนูสุขภาพ ที่อร่อยๆแล้วก็ทำง่ายๆนะคะทำที่บ้านก็ได้ทำขายก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมคะว่าทำได้เลย แล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ คือวัตถุดิบที่ใช้ก็ไม่เยอะด้วยค่ะ แล้วก็แล้วก็อย่างที่เราเคยได้ยินนะคะ ของดีกับสุขภาพมักจะไม่ค่อยอร่อย อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าแหกกฎเลยนะคะ คือมันอร่อยมากเอาจริง อันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะเนี่ยก็มาแชร์ให้ค่ะเผื่อจะได้แบบว่าเรามาทำเมนูสุขภาพทานที่บ้านนะคะ หรือว่ามาทำขายที่ร้านก็ได้ เพราะว่า ก็เป็นเมนูที่เราขายได้แหละ แบบนี้เป็นเมนูที่ผลไม้เราก็ไม่ได้ต้องหายากด้วยนะคะ ถ้ายังไงดูแล้วนะคะ สนใจ Benefitt Soy Barista ค่ะ ก็ไปลองสอบถามได้นะคะที่ ไลน์ แอดค่ะ at sign มี at มีมี at sign ด้วยนะ at sign benefitt Thailand เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนี้จะเอ่อแปะลิงก์เอาไว้ที่ข้างล่างนะคะ หรือไม่งั้นก็เดี๋ยวจะมี คิว อาร์ code นะคะ ก็ลองกดเข้าไปดูค่ะ แล้วก็ไปลองสอบถามกันดูได้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่า Benefitt Soy Barista นี่คือต้องเป็นเครื่องดื่มสุขภาพที่ร้านกาแฟควรมีเลยนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆ แล้วก็ได้เมนูอร่อยๆด้วยนะคะ คือพอมาใส่เมนูปั่นก็อร่อย เออแล้วก็แล้วก็ใช้ไม่เยอะเนาะ ลองดูนะคะ ถ้าดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันค่ะ หรืออยากจะให้ได้มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมานะคะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับสมูทตี้ผลไม้ค่ะ กล้วยหอมอะโวคาโดแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ โดยที่เราทำเป็นสูตร vegan หรือว่าสูตรเพื่อสุขภาพ แต่อร่อยมากๆนะคะ ไปลองทำกันดูเลยค่ะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะ รักษาสุขภาพทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
I could feel you slipping away.